<coughs> สบายดี สบายดีป่าลุง ยังลูก เกือบตกกะยาทุญาดูได้บ่สิบ่ตกรถบ่ คนนั่งกระตือนอนทุญาดู โอ้ยอีร้อยมาหยัง มาน้ำจ้อย โอ้ยโดยแต่ว่าลูก อันนับดู หนึ่งละยัง สอง สาม สี่ ห้า หนากับบริสวยหก หกดูลูก เจ็ด เจ็ดก่อน แปด เก้า 10ตบเจอสมเสยสมเสย ตบมือสมเสย จะไหนตกรถนะ ฮะ หาเมื่อ บ่ลูก พาออกไปใช้เบิ่งพอจ้อยก่อนถาพอจ้อยพอจ้อยมือกินข้าวพร้อมกันเลย อ่ะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจอก สอเสือ ชอสร้าง ย่อยุง อ่ะนับนับนับดู หนึ่ง หนึ่งละยัง สองละยัง สาม สี่ สี่ละยังบัดนี้ลูก สี่ละหา หกละเจ็ดก่อน แปด เก้า เก้าละยังลูก เก้าละยัง เก้าละอีหยังบัดนี้
ได้
10อ่ะแม่ถามอีลอยเป็นลูกไผ
ใจ
ลูกจ้อย โดยแต่ว่า ลูกจ้อยกับนู่ ใช้ตาอีลอย ลืมแล้ว ใช้ดัง ใช้ปาก ปิ่นมาใช้แขว แขว ใช้ลิ้น ใช้หน้าผาก ใช้หู ใช้หัว ใช้ผม ใช้ <coughs> คอ ใช้นม ใช้ท้อง ใช้ปี
นี่
<laughs> พานางหมูมาเบิ่งพ่อไทยหุดหน้าพี่น้อง มาบ้าเฮิงๆมาแต่เช้าเติบพี่น้อง หาก็ได้สองไห้ มันสิรอดบ่ โอ้ยโดย เออกะยากะยา <coughs> เร่งแน่รถนะ มันบ่ได้อีลังมันเร่งรถ
ว่ามันกลายพันธุ์ไปเลย
เรือนั่นนี่ก็เป็นโอ้ย ตลอดพี่น้องมึงรู้นี่ให้นี่ก็หมุนเป็นหมุน ฮู้เฮ้ยเอ้ย คอยว่าเมื่อยดีดอกคันแนวนี้นะ เมื่อย บ่ไปหาห้องขี้ไทยห้องไทยซ้ำ เอ้ย เฮ้ย หมอผู้ลงทางมาหันนั่นเด้พี่น้อง เอ้ย อิหยังอิหยัง อิหยัง น้อง น้องบ่ลูกบ่ เยอะช้าบ่น้องนะ อือ เอ้ยบ่เอากะยานะ โอ้ยเอา เอ้ยเราอยากได้บ่ โอ้ยเจ้าอยากกินขนมหลายสักคันอยากได้นะเด้อ อือ มึงดูผู้ไปหาเขาผู้ ทานนะลูกเด้อ เสียงรถจนกระตกกระตกกระตก แบบบ่เร่งรถเลยนะมันบ่ได้ช่วงรถนั้นนี่นะรู้สึกว่าในใจนี่นะ เฮาฟังเสียงนี่ <coughs> หาไปดิไปฮักษานะมันเลย ผู้มากินเขาพี่อุ้ย ฮะ ผู้แลแดนผู้ เฮ้ยเจ้าบ่ต้องไทยตัวนี้นะจะเอาโลดไปฮักเขาผู้โลดฮักเขาเจนฮักไว้ไว้มันจะบ่กินเขาไปไว้ฮักนะแม่ ไปฮอดพูนจังฮัก เออให้มันเซิงนะ ตกเด้อ หักมาโลดพี่หักโลด เออหักมาถ่าโลด เห็นบ่ เออ เออ มันก็เซิงบัดนี้นะ เจ้าบ่ต้องไทยดอกอันนั้นมันน่ะไปเลยเตรียมหักโลด แล้วไวกว่ากันอีกอันนี้มาหมุนอยู่บัดสิแล้วนะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มันนี่ตามแผนเฮาบอกคันว่าเฮาเว้าเอาพี่น้อง จะได้เสียเมียมาจมอีก อย่าพาเมียถ่ายคลิปก่อนแม่บอกอีพ่อก่อน ฮะ ให้จ้อยมือ บ่ลูก มาแม่อุ้มมา เออหักไปเลยโลดมันนี่บ่ต้องไทยนั่นนี่นะ หักไปไว้ ฮันดี เออก็อย่ามัน เห็นบอกมันแล้วไวกว่ากันไดพี่น้อง สี่หาคู่หนึ่ง เฮาก็บ่ถึงขั้นว่าสิให้อิหยังดอกพี่น้องความหมายว่าเฮาเป็นคนเว้าน้ำเสียงแบบนี้ เออกูดกูดกูด แบบสั้นละ กำลังอันเอา ควายเข้าห้องไทย เว้าหยอกเด้อพี่น้อง อย่าคืออยู่รถนี่แหละ อย่าเอิ้นใช่ไหมนะมันไห้นะ เออหักเลยหักเลย ได้เกือบผ่าน ยังอีกหน่อยหนึ่งเห็นบ่นะขนาดนี้ยังกินบ่ได้เซิงมาได้แล้วเนี่ยเพราะว่าหักซะโพดมาพูดแล้วมันต้องหักแหวกเขาเลย เพิ่นน่ะยังอยากไถตัวนี้มันน่ะเด้มันเพิ่นน่ะอยากไถอ้อมหั้นนะมันละบ่อ้อมมันอ้อมบ่ได้ได คันอ้อมมันต้องนานเบิดมันต้องกินกลางคันอ้อมน่ะ <coughs> มึงดูพี่น้องนั่นนี่เขาเจ้าก็มาปลุกเฮือนใส่อีกแล้วบ่ได้ใกล้ก็มาบ่ปานใดนี่ อิหยังลูกเป็นหยัง ฮะ แห่ แห่เป็นหยังเบิ่งอีแม่เบิ่งให้ คือบ่ยุงยิงก็บ่ได้มีบ่ว่าหมู่เป็นแปลนนี่กะ ติดทางซ้ำอายคนเด้เนาะ ไปว่าแม่อุ้มปะ เมื่อกินให้มันสุดละหักไปเลยบัดนี้ เออลูกก็แอบพี่น้องหักเลยโลด เออหักเลย โอ้ very good กะยามันสำนั่นนะ เจะหน่อยก็กินกลางหน่อยหนึ่งทางนี้เรือหน่อยหนึ่งก็ยังดีเลยเนาะโอ้หมดหมดหมด หึ ฮะ เมื่อ ฮะ ย่าง โอ๊ยบ่เข้าใจได้ย่างไปใส่ เบิ่งหมดกัดแม่งแม่ง เมื่อ โอ้อย่าพาเบิ่งอีพ่อเห็นบ่เห็นบ่มันหักบ่ทัน เขาต้องเลื่อยออกนอกเขาจังหัก บ่ได้คือเก่า เห็นบ่ขนาดยังกินกลาง เร่งแน่รถนะ เร่งรถให้มันได้อีลังมานะอ้าถูหมดลายดีเลย ตอนนี้เริ่มไถหูดพี่น้อง กำลังลงมือ โดย เออรถบ่ไปใช้ดอก เป็นไดพี่น้อง เรือหน่อยกับเรือหลายตัวใดดี โดยลูกโอ้ยลูกกันเนาะ อิหยังอิหยัง ไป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 เบิ่งมันนี่อีเมเบิ่งอีพอนี่เบิ่งอีพอนี่ แดนจะเขาอยู่ในไซผู้เจ้าเขาก็บ่ได้ว่างมาบอกซ้ำนี่ ตัวได้ง่าย เบิ่งตัวได้ง่าย เอาตัวนี้แหละมันจะสบายแน่ข่อยเบิ่งกะตัวนั้นหลกแค้นใจอวยโลดจักสิมันจักเถื่อ อิหยังอิหยัง นั่ง อำลาพระจากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่ฮู้สิจักมื้อจักสิแล้วพี่น้องพูนผู้แลแดนกับพากกคามลงพูเกี่ยวขึ้นฮอดเที่ยงกึกพี่น้อง พบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงกันบ่ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ